ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสําหรับท่านที่เดินผ mm ่านไปผ่านมานะครับว uh, ันน em> ี้เฉากล้วยชากลางราวของเรานะครับก mm ็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉากล้วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉากล้วยชากลางราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นําเข้าจาก ปร,ประเทศจีนนะครับเรานําเข้าจากประเทศจีน <ๆ S 2> ก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้กันดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้นมันแตกต่างกันยังไง<ๆ>ครับสาหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ก็ลองแวะมาชิมมันก่อนเฉาก<ๆ>๊าวยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบ ตับอักเสบแล้วก็เบาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก้วยนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายนนก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็กินกันได้นะครับบางคนบอกโอ้อากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก้วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับ